ชีวิตของคนเราขณะที่มีชีวิตอยู่ จิตยังไม่รู้ความเป็นจริงของสภาวะธรรม เรียกว่าอวิชชา จึงมีสิ่งที่ปรุงแต่งจิตให้เป็นกุศลบ้าง อกุศลบ้าง เป็นกลางๆบ้าง เรียกว่าสังขาร เมื่อสังขารไปปรุงแต่งจิตให้มีเจตนาในการทำบุญบ้าง ทำบาปบ้าง เพราะตัวอวิชชาที่ไม่รู้ความเป็นจริงนี่เอง จึงทำให้คนเราทำบุญบ้าง ทำบาปบ้าง ดังนั้นผลของบุญและผลของบาปที่เราตอนมีชีวิตอยู่ได้เคยทำไว้นั้น จึงก่อให้เกิดการปฏิสนธิ เรียกว่าวิญญาณ วิญญาณทำให้เกิดภพชาติใหม่ เมื่อวิญญาณยังลงสู่ปฏิสนธิก็เกิดภพเป็นชาติใหม่ ทำให้เกิดร่างกายและจิตใจขึ้นมา เรียกว่ามีนามมีรูป นามคือจิตเจตสิก รูปคือกรรมชรูป เมื่อมีรูปนามคือร่างกายและจิตใจขึ้นมาแล้ว นามรูปก็เป็นปัจจัยให้เกิดการต่อกันระหว่างอายตนะภายใน ทำให้เกิด หู ตา จมูก ลิ้น กาย และใจ เป็นอายตนะภายนอก เมื่ออายตนะภายนอกและภายในกระทบกัน นามรูปที่ต่อกัน จึงทำให้เกิดการรับรู้ เรียกว่าผัสสะหรือสัมผัสต่างๆ การกระทบกันของอายตนะภายนอกและภายใน ทำให้เกิดความรู้สึกการรับรู้ ผัสสะเกิดการรับกระทบอารมณ์ทำให้เกิดความรู้สึกคือเวทนา เวทนาก็เสวยอารมณ์ ให้เป็นสุขบ้าง เป็นทุกข์บ้าง เฉยๆบ้าง ไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง เมื่อเวทนาเสวยอารมณ์อย่างเต็มขั้น ด้วยอำนาจของโมหะ คือความหลงผิดไม่รู้ตามสภาวะธรรมแห่งความเป็นจริง ที่เป็นปัจจัยให้ก่อเกิดสังขาร ก็ยินดี พอใจ ติดใจ มีความสุข หรือไม่ชอบใจ ไม่พอใจ ก็มีความทุกข์ นั่นเป็นอาการของเวทนาที่เสวยอารมณ์ อารมณ์ใดที่ทำให้เกิดความยินดี ความพอใจ ความติดใจ ความอยากเกิดขึ้นนั้น เรียกว่าตัณหา เพราะมีตัณหาจึงทำให้เกิดการยึดถือ ยึดมั่น ว่าเป็นตัวเราของเรา ตัวกูของกู นั่นคืออุปทาน เมื่อมีอุปทานก็ก่อให้เกิดทำกรรมอีก จึงทำให้ติดอยู่ในภาวะของภพภูมิต่างๆ ทั้งอบายภูมิ มนุษยภูมิ เทวภูมิ และพรหมภูมิ เรียกว่ากรรมภพและอุบัติภพ หากติดอยู่ในภพอาจมีการทำกรรมใหม่เกิดขึ้นอีก เพราะตัวตัณหาพาไป ระหว่างทำกรรมก็มีภพเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเรียกว่าอุบัติภพก็สั่งสมกันไปทั้งกรรมใหม่กรรมเก่า เมื่อมีภพก็มีการเกิดเรียกว่าชาติแปลว่า เกิดเมื่อมีการเกิดก็คือร่างกายและจิตใจ เรียกว่านามรูปนั่นเองนามคือจิตรูปคือร่างกายเมื่อนามกับรูปประกอบกันจึงมีชาติชราพยาธิมรณะหรือเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง เหตุมาจากการหลงยึดติดยึดมั่นจงปล่อยวางลงเถิดพวกท่านทั้งหลายการเกิดการตายเป็นสิ่งที่ยาวนาน วัฏฏะสงสารนี้ล้วนมีแต่ทุกข์จงพากันตื่นเถิดพวกท่านทั้งหลายอย่าได้แต่พากันมัวหลงยึดติดยึดมั่นอยู่เลย อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะสลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปทานอุปทานเป็นปัจจัยทำให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัยทำให้เกิดชาติ ชาติเป็นปัจจัยทำให้เกิดชรามรณะเทวะโสกะปริเทวะโสมนัสโทมนัส หยุดการยึดติดยึดมั่นพวกท่านก็หลุดพ้น ปฏิจจสมุปบาทธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันและกันแล้วก่อการเกิดขึ้น ปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมอันลุ่มลึกละเอียดอ่อนเป็นธรรมชาติที่ทำความเข้าใจได้ยาก